สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันที่
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
จันทบุรี
จันทบุรีนะคะ พาน้องอิ่มมาต่อพาสปอร์ต ก็ตาม เพราะว่าเผื่อต้องเดินทางไปไปดูงานที่ต่างประเทศ เราก็เลยมาต่อพาสปอร์ตไว้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องพาสปอร์ตต้องทำไมคุณ หกเดือนนะคะเพราะว่าของน้องอิ่มพาสปอร์ตก็จะหมดแล้ว
เดือน
หมดอายุ เราก็เลยพากันมาที่นี่ เสร็จแล้วเราต้องไปต่อที่ไหน
ชลบุรี
ชลบุรีต่อนะคะ วันนี้ไปทำสัญญา
ไปที่อำเภอพนัสนิคม
เอ่อ ไปทำ
ใช่ไหม
สัญญาของคอนโด แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชีวิตของป้าตาวันนี้ จะมีอะไร บ้าง ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็น
เดินทาง
การเอ่อ เป็นการเดินทางนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ น้องอิ่มเข้าไปทำ หนังสือเดินทางข้างในแล้วนะคะ ข้างในนะคะ อันนี้ก็มารอชั้นสอง ห้างเขาเปิดกี่โมงแล้วคุณลุง ห้างเขาเปิดตอนสิบโมงแต่วันนี้พอเรา
แต่เนี่ยมีช่องเข้า ถ้ามาทำพาสปอร์ตมีทางขึ้นต่างหาก
เอ่อ
ก็จะมียามบอก
ผ่านศูนย์อาหาร แล้วขึ้นมาข้างบน
อืม
ชั้นสองนะคะ เซ็นทรัลจันทบุรี ชั้นสองนะคะ เวลาทำการคือจันทร์ถึงศุกร์ หยุด
เวลาเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ใช่ หยุดวันนักขัตฤกษ์ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์
ที่นี่เจ้าหน้าที่เขาดีมากเลยนะ พูดจาดีด้วย
แล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ มนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม
พูดจาดีด้วย
พูดจาดี นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ไม่คนไม่เยอะ
อืม ทำรวดเร็ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้เข้าไปต่อจากน้องอิ่มไปประมาณห้าหกคน
อืม
เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าจะนานสักแค่ไหนเนาะ น้องอิ่มออกมาแล้วนะคะ อ่ะแล้วลูกบอกสิคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือเร็วมากสำหรับใครที่อยากจะมาต่อพาสปอร์ตแบบอายุ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็ถ้ามีพาสปอร์ตเล่มเก่าก็นำเล่มเก่ามาด้วยพร้อมกับบัตรประชาชนนะคะ ที่นี่ก็คือไวมากเขาเปิดตั้งแต่ตอน เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ให้ดีก็คือ walk in ได้เลยหรือว่าใครแบบไม่อยากรอแล้วก็ไม่ได้อยากมาเช้ามากก็เขามีให้จองคิวออนไลน์นะคะ ก็ลองไปหาข้อมูลตรงนี้ดู
อยู่ที่ไหนคะ
แต่คือไวมากแป๊บเดียวเอง ตอนนี้เขามาอยู่ที่ชั้นสองของห้างเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ
โอเค
ก็แป๊บเดียวมันมีห้าปีกับสิบปีให้เลือก อิ่ม
น้องอิ่มเลือกที่ไหนคะ
อิ่มเลือกห้าปี
สาเหตุเพราะ
อืม อืมห้าปีมันน่าจะแบบเสถียรกว่าสิบปีไหมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ดูข้อมูลมาเผื่อแบบเวลาสแกนออกนอกประเทศอะไรอย่างนี้แต่จริงๆมันน่าจะไม่ต่างกันมากต่างกันแค่ราคา
โอเค
ถ้าห้าปีต่อทีนึงก็ก็ไม่ได้แย่ค่ะ
โอเค ทีนี้เราก็กำลัง เสร็จแล้วก็กลับนะคะ ที่นี่จันทบุรีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินทางต่อกันและ เดี๋ยวน้องอิ่มต้องกลับไป ทำไปซื้ออะไรไปทำอะไรนะคะ
ไปทำ M Pass
เอ็มพาร์ทที่
เซ็นทรัลระยอง
เซ็นทรัล
ที่เซ็นทรัลระยอง วันนี้เราจะเก็บตกเซ็นทรัลกันทั้งหมดเลยนะคะ
เซ็นทรัลที่จันทร์ทำไม่ได้
เซ็นทรัลจันทร์ทำไม่ได้ ก็เลยต้องไปทำที่ ที่เซ็นทรัลระยอง
อ๋อไปยูเทิร์นแล้ว
นี้ก็กำลังจะกลับ ส่วนคุณลุงนั่งข้างหลังวันนี้ เพราะเดี๋ยวคุณลุงจะหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เดินทางประมาณ สิบเอ็ดโมงใช่ไหม
ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
สิบเอ็ดโมงครึ่งเราก็ไปทานข้าวเที่ยงที่นู่น เอาละวันนี้ สำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงแล้วก็น้องอิ่ม ก็ต้องกล่าวคำว่าเส้นทางบุญของฉัน ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะคะ โอเค
โอ้